กลางคืนมาฝนมาจะตกก็จะตกทุยอันนี้มันตอนกลางวันไม่ใช่ตอนกลางคืนเว้ย แน่วันนี้ก็มาเจอกับรายการ STRK Channel นะครับผมก็มาอยู่กับ Minecraft Pocket Edition ใน part ที่ 3 นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังเป็นตอนกลางวันอยู่นะครับ ฝนตกด้วยนะฮะ อากาศเย็นมากเลย ดีนะทำบ้านเอาไว้หลังคาบ้านหลังคาไม่รั่วเลยนะฮะ แน่ ใน part นี้เราก็จะมาทำสวนกันนะครับทำสวนก่อนอื่นเลยผมจะไปตัดไม้ก่อนนะครับทำสวนแบบใน NPC ครับทำง่ายมากอะ ว่าง่ายไปเลยนะฮะ เอ้ย กูตาฝาดไปเปล่าวะ เฮ้ยเดี๋ยว ได้ไข่มาด้วยครับ เฮ้ย ว่าแล้วตอนฝนตกต้องมีซอมบี้ ตอนฝนตกมีซอมบี้ด้วยครับผมจะ เฮ้ย เดี๋ยวดิ ปรับระดับความง่ายหรือความยากวะ เริ่มดูสนิทเลย เฮ้ยเดี๋ยว เข้าบ้านแป๊บ บ้านผมมันช่างระทดนะครับบ้านหลังใหญ่ ว่าแล้วปรับความยากจริงด้วยว่าแล้วทำไมซอมบี้มันเกิด2ตัวพร้อมกัน มา หลบภายในบ้านแป๊บ ออกมาแล้ว ตกใจหมดเลย เราต้องใช้อะไรบ้าง สิ่งที่เรามีก็ประมาณนี้ครับก่อนอื่นเลย เรามีเหล็กอยู่อันหนึ่งนะครับ มายัง เอ้ยเดี๋ยวนี่มันตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนกันแน่วะ ทำไมซอมบี้มันเกิดเยอะจังเลย มาขึ้นมา นี่ชำระแหลกชำระแหลกเอื้ออย่าตีกูอย่าตีกูเอ้ยเอา เฮ้ยอย่าแหลกดิ เฮ้ยจำแล้ว แหลกมากครับตอนนี้แหลกโคตรเลย เฮ้ยไม่ชอบอะอย่าแหลกดิ thank you ก่อนอื่นต้องไปที่เติมเลือดหาที่เติมเลือดก่อน มีอะไรให้เติมได้บ้าง มีไก่ แล้วก็เอาไก่มากิน ยังมีเนื้ออยู่ครับ เคยเผาเอาไว้ลืมไป เฮ้ยรถเท่านี้ไม่เอาหรอกมั้ง ตายเป็นตายวะ ตอนไหนฝนจะหยุดตกฟะ ไม่มี creeper นะ ไม่มีนะ ไม่มีนะ อาจจะเยี่ย ว่าแล้วมันต้องมีสักวัน ฝนหยุดตกสักที อากาศมันยิ่งหนาว หยุดตก หยุดตก แน่ มาจ้ะน้อง creeper อุ้ยลืมเปลี่ยนเป็นดาบ ลืมชักดาบกำละกู เฮ้ย เฮ้ย ชิง บึ้ม ได้เป็นหลุมเลย ทีนี้เป็นกับดักซอมบี้ได้แล้ว ทุยไม่ใช่แล้ว ต่อไปก็หน้าที่ต่อไปของเราก็คือไปตัดไม้ เย็ด เนื้อ What the fuck? What the fuck? Fuck แปลว่าอะไร อะไรเนี่ย ขนเงินเราด้วย แกหายไปไหนหมดวะ อันแน่ แกหาย แกหาย เอาหายเมื่อกี้เห็นแวบๆเลย เอาหายแล้ว ไม่ แกหาย แกหาย มีหมูอยู่บ้านตัวหนึ่ง แกหาย เมื่อกี้มันเห็นแวบๆหรือว่าไม่ใช่อะตาฝาดเองมั้งอ่ะช่างเถอะ ฝนนี้ก็มันช่างกวนบาทาเหลือเกิน ไม่หยุดตกเลยสักที แบบนี้ซอมบี้ก็เกิดตายหาดิ ตัดไม้เป็นด้วยความสุขไปเนี่ย ต้องระวังหลังตลอดเลย มองหน้าก็เห็นพอแล้ว หันหลังมาเนี่ยเจอปุ๊บนี่เรียบร้อยเลย เราต้องทำ จะเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ มาไงเนี่ย หวัดดี ทำอะไรเราไหมอ่ะยิงเราใช่ปะ จะยิงกูใช่ไหม มึงเอื้อเมื่อกี้มึงยิงกูใช่ไหม เอ้ยเอื้อ อย่าแหลกหยุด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 พอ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 หยุดแหลกหยุดแหลกก่อนเอ้ย เฮ้ยทำไมเครื่องแหลกอย่างเงี้ย แปลกนะ แหลกมากเลย ไม่ถนัดความแหลกนะครับคือผมไม่ชินกับความแหลกมาก่อน อันแน่ได้แล้ว ไปครับเกาะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวทางกลับบ้านกูอยู่ไหนวะ ทางนี้จำได้แล้ว ก่อนอื่นต้องกลับไปที่แถวบ้านก่อนครับการหลง แหลกชิบหายเลย แถวนี้มีแม่น้ำด้วยทำสวนแถวนี้ไม่ดีไม่ดี ทำแถวบ้านดีกว่า ฝนก็ตกดังเดิมนะครับไม่หยุดตกสักที ขุดไปเรื่อยๆครับได้เยอะมากก็พอดีแล้วเอาประมาณนี้แล้วกัน แล้วเราก็ต้องหาเมล็ดข้าวนะครับ ถ้าใครที่จะทำสวนที่เป็นข้าวนะครับ ใครจะทำเป็นมันฝรั่งอะไรประมาณนี้ครับฆ่าซอมบี้เอาครับเผื่อมันได้มีโอกาสที่ได้มันมาก นะ มีต่ำ พูดผิดมีต่ำมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ ข้ามแล้วเว้ย เฮ้ยกำ ที่ขนแกะเรามีปะเนี่ย โอ้ยขนแกะมีเว้ย ทำที่นอน ทำที่นอน จึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อย ต่อมาเราก็จะนอนครับ โดยการก่อนหน้านี้ก็ต้องกินข้าวก่อนนอนนะครับ กินข้าวก่อนนอนนะฮะ พรุ่งนี้จะได้มีแรง อ่ะ นอน รวบรวมเมล็ดที่เคยเก็บ ไม่มีเว้ย ว่าไงดีวะ ต้องไปตีเอา ไม่เป็นไรครับ ไปตีเอาก็ได้ครับ ตีเอาก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โด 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 หญ้าแถวบ้านเรามีเยอะ ตีสบาย จะเก็บลูกตาแมงมุมเว้ย เก็บลูกตาแมงมุม ลูกตาแมงมุม ตาแมงมุมเนี่ยเอาไปใช้ทำยารักษาชาวบ้านได้ครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ปรับเป็นโหมดปานกลางครับ ขอเป็นระดับง่ายไว้ก่อน จะ อุ้ย นี่มันมาอยู่ตรงนั้นด้วยแหละ ไม่สนเฮียอะไรกันเลย แทนที่จะใช้มือตีแต่แรกก็ซะแล้วเรื่อง แล้วเรื่องแล้ว ขุดตามหญ้าครับ แล้วก็จะได้เองแหละ โอเคครับ ต่อไปก็เริ่มสร้างสวนกันเลย มาทำสวนกันเลย ผมก็จะทำเป็นตรงนี้แล้วกัน นะ ทำเป็นตรงนี้แหละ ผมจะทำตรงนี้ ทำเป็นสวนเล็กๆไว้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยมาขยายสวน ครับ นี่ก่อนอื่นเลย สิ่งที่ผมลืมทำไปสนิทเลย สนิทเลย ลืมไปได้ไงวะ นี่ต้องทำอันนี้ด้วย ครับ ทำอันเดียวคงไม่ดี เราต้องทำสองอัน เราสำรองไว้อีกอันหนึ่งนะฮะ ไปเลย เราจะทำแบบนี้ แบบนี้ไปเลย ครับนี่ครับ นี่ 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 ทำไมไม่โดนวะ นี่ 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 อยู่สวนนี่ห้ามกระโดดใส่เด็ดขาดนะไม่งั้น สวนพังต้องทำใหม่นะครับ ก็จะปลูกไปเลย ปลูกไปเลย หมดแล้วครับ ทีนี้เราก็ต้องรอให้พวกนี้โตครับ จากนั้นสิ่งที่เราต้องทำนะครับ จมน้ำ จมน้ำ ฆ่ามึงมุม โอ้ย ตามมา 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 มันจะจำคนที่ตีมันได้นะครับ ตอนกลางคืนมันก็จะมาตีเราครับ รุนแรงมาก มอมหัวรุนแรงเลย ตกไปในน้ำซะมึง เวล2ได้ลูกตามาด้วย ครับ ต่อไปเลย เราก็ต้อง มองดูก่อนว่ามีแกะไหม ถ้าไม่มีเราก็ไม่เอานะครับ ต่อไปเลย จะไม่ฆ่าสัตว์พวกนี้นะ สัตว์พวกนี้น่ารัก ครับ น่ารักมากเลย แต่สิ่งที่เราต้องทำไม่มากกว่านี้นั่นก็คือ แพร่พันธุ์ไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่นี่ควรแพร่พันธุ์นะฮะ โอ้ไม่เป็นไร ตัดหมดก็ได้ เอาไปแพร่พันธุ์ในเกาะเรา เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย กินได้ด้วยเว้ย เพิ่งรู้ ความรู้ใหม่ แน่ เพิ่งรู้เนี่ยว่าลูกตาแมงมุมเนี่ยแดกได้ด้วย แดกได้ แดกได้ อร่อยด้วย สงสัยจะอร่อยน่าดูเลย เพราะยังไม่เผานะ นี้ต้องบันทึกเป็นความรู้ใหม่ เฮ้ย อย่าตก อย่าตกนะ อุ้ย ไม่ มันไม่ตกหรอก แต่เราจะตก แน่ เอาเก็บไว้อย่างนี้แหละกล่องครับ ทุกคนมีอยู่ นะครับ เราก็จะไปปลูกต้นอ้อยกันเลยนะครับ ไม่ใช่ไม้ไผ่หรอก ต้นอ้อยเนี่ยพูดผิด ไม่รู้ว่าพูดตอนไหนนะว่าชื่อไม้ไผ่ยังไม่เคยพูดเลย หรือว่าพูดไปแล้ว ขอโทษด้วยเนี่ย ตกลงกูพูดยังวะ นะครับ เราก็จะปลูกอยู่เกาะนี้เลย นี่ อย่างนี้ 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 โอเค ไป ปลูกตรงนี้ด้วย งี้ งี้เลย นี่ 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 แล้วก็นี่ เสร็จแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้น part นี้นะฮะ ผมก็ได้ทำสวนแล้ว ปลูกอ้อยแล้วนะฮะ ก็จะขอจบคลิปไว้เท่านี้เลยนะครับ ขอบคุณผู้ชมที่ช่วยมากดติดตามและกดไลค์คลิปผมนะครับ กดไปมันมีอะไรแค่สองสาม อิจฉาคนแคสเกมอย่างไรนะครับ ก็ขอจบ part ไว้เท่านี้เลยนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม channel ผมด้วยนะครับ มันเหมือนกันนั่นแหละ กดไลค์สักนิด ติดตามสักหน่อย แชร์กันสักทีคงจะไม่เป็นไรมากหรอกนะครับ ทำให้ผมหน่อยก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ